สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เพื่อนให้นะคะ มาเริ่มแบบว่าแลกของกันนะคะ ก็อันนี้ให้ฟรีๆนะคะ เป็นของแถมนะ ก็มาดูของแถมกันเลย แต่ว่าไม่ได้ให้แบบพัสดุมันนะคะ ให้กับมือเลย นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็นี่เป็นตัวแบบนี้ ถ้ากล้องไม่โฟกัสยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อย slow มากนะคะ แต่ก็ slow อยู่นิดนึง นี่ค่ะ ตรงฟ้าๆจะ slow นะคะ ส่วนอันนี้มาดูอันนี้กันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของไม่แท้นะคะ นี่อันนี้ก็ไม่ slow นะคะ ก็ไม่รู้ของแท้หรือเปล่านะคะ แต่เพื่อนบอกว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ ก็นี่คือแท็กนะคะ ก็ไม่ slow นะคะ มาดูอันนี้กันเลย อันนี้เป็นของแท้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้แพ็กเกจมานะคะ เพราะแพ็กเกจหายค่ะ ก็อันนี้ก็ตำหนิก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ตำหนิก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็อันนี้ก็ slow นะคะ เป็นของแท้ด้วย slow ที่สุดแล้วนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่า dislike กันนะคะ บ๊ายบาย